บ้านอยู่ที่นู่นเขาจ้างและท่าน อธิการสนอ ซึ่งรู้จักกันมายาวนาน จริงๆแล้วในเวลา1 เดือน 2 เดือนเนี่ยทำงานนี้ไม่ได้หรอกครับ แต่บังเอิญผมทำงานอย่างนี้ในอาชีพผมไว้อย่าง
ให้จบภายในวันที่ 31 พฤษภา ไม่ได้หมายความว่าเราทำเวทีนี้เสร็จ
วันที่ 14 เลือกตั้งเนี่ยผู้ว่าอาจจะเลือกตั้งแล้วก็ได้นะยุคใหม่เรื่องเหล่านี้ คือเทคโนโลยี L คือ Regis มันกลายเป็นเพสไตล์แล้วตอนนี้นะฮะหาที่อยู่ไม่ได้ ก็แก้กันยังไง นี่ก็ต้องมาคิดก็ไม่ทันอีกต้องรุ่นผมเข้ามาทางด้านนี้แล้วออกทางด้านนี้อุณหภูมิมันต่างนั่นคือที่มาตัวหนึ่ง นะครับเรื่องกลาง สะดุดปลูกผสมกับไอเศษว่า Phetburi เนี่ยอยู่ที่แก่งแถวแก่งกระจานนะครับซึ่งมันเป็นที่ดินไร่สับปะรดเก่าเราเนี่ยเราจะฝากอะไรบ้างกับทิศทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระดับนานาชาติไม่สอดรับกันเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าภาครัฐจริงๆแล้วการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 14 15 16 ในเวลาอันสั้นผมใช้เวลาเรื่องนี้เนี่ยเขาเซ็นสัญญากันเพิ่งมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ตก ผมว่าในเรื่องอาหารและการท่องเที่ยว มันเป็นจุดที่เป็นภาพจำแล้วก็ตัวตน นั่นหมายถึง เรามีสินค้าที่โดดเด่น ในเรื่องพวกนี้ ในการนำเสนอในการทำให้คุณภาพชีวิตของคน ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ของพื้นที่ก็คือ Phetburi เช้าแต่เรายังช่วยเรื่องของภาวะโลกร้อนไม่ได้เลย พื้นที่เรื่องของเกษตรกรรม ที่น้ำไปไม่ถึง ยังมีอยู่อ่ะ สังคม ประเทศอื่นแล้วเรา
ที่ผมเข้ามาขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยผมพร้อมขับเคลื่อนเรื่องการท่องเที่ยวเต็มตัวแล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมมาหลายท่านแล้วก็พร้อมขับเคลื่อนเป็นรอบตัวเมืองของตัวเมือง Phetburi เองนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยเราจะมีปัญหารถติดโดยเฉพาะช่วงวันหยุดนะครับแล้วก็ตัวเมืองรองนะครับอย่างเช่นตัวเมืองชะอำก็จะประสบปัญหาเช่นเดียวกันอย่างน้อยๆนะครับโครงการอาจจะเจาะลึกไปนิดหนึ่งว่าอย่างน้อยๆนะครับ20 ปีเริ่มต้นเนี่ยอยากให้เน้นเรื่องของการคมนาคมของวงแหวนรอบเมืองให้ได้ก่อนนะครับนี่คือเรื่องที่หนึ่ง
เราเองเรามีทั้งท่องเที่ยวทั้งเกษตร ซึ่งผมคิดว่าเราน่าจะต้องพัฒนาเรื่องรถไฟ แล้วเราก็ยังติดเรื่องของภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้น คือเราจะมีไม้กั้นต้องแน้งต้องแน้งอยู่เลย นะฮะซึ่งมันก็ระยะยาวมันก็ไม่เหมาะนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้องมีแผนอะไรในระยะยาวที่เกิดขึ้น เราไปหัวหินเนี่ยโอ้โหเขายกขึ้นฟ้าวิ่งฟิวไปหมดเลยปลอดภัยด้วยนะฮะแล้วก็มันเรื่องเมืองของความสะดวกสบายอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับในส่วนของแผนทั้งหมดเนี่ยเราอย่าลืมว่า Phetburi เนี่ยก็อาจจะต่างจากจังหวัดอื่นตรงที่แต่ละอำเภอเนี่ย มีศักยภาพที่แตกต่าง เรามีชะอำท่องเที่ยว เรามีแก่งกระจานมรดกโลก เรามีท่ายางบ้านลาดงานเกษตร เรามีเขาย้อยอุตสาหกรรม เรามีบ้านแหลมนาเกลืออย่างเงี้ยนั้นมันต้องมีแผนย่อยหรือเปล่าที่จะ support พวกนี้นะให้เกิดความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
ในเรื่องของการ ทำเรื่องเป็น Green Industry หรือว่า BCG ตามแนวของ SDG อะไรเงี้ยค่ะมันมีนโยบายตามมา ซึ่งมันก็เป็นนโยบายของทางภาครัฐด้วย ซึ่งในตรงนี้เนี่ยแอมมองว่าจังหวัด Phetburi เราเนี่ย มียังไม่มีนิคมอุตสาหกรรมด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่ามีพื้นที่โรงงาน ระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าหากเทียบกับธุรกิจอื่นๆเนี่ยเราก็ไม่ได้มีจำนวนเยอะขนาดนั้น แล้วก็ถ้าในเรื่องของการสร้างปัญหาทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าเทียบสัดส่วนกันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นด้วยซ้ำถ้าหากเทียบกับสัดส่วนนะคะในอนาคตต่อไปนะเวลาคนจะเข้ามาในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวหรือการทำธุรกิจก็ดีเนี่ยมันจะทำให้ง่ายขึ้น ในตอนนี้เนี่ยเราจะมีการขนส่งคือเส้นพระราม2ซึ่งตอนนี้ก็จะมีปัญหาเรื่องการ ก่อสร้างค่อนข้างจะมาก
แต่พอมาปลายน้ำเรามีน้ำเน่า นะเราทำยังไงให้แม่น้ำ Phetburi เนี่ยซึ่งเป็นหัวใจของคนเพชรเนี่ยใน 20 ปีข้างหน้ากลายเป็นความตระหนักร่วมของคน Phetburi ในการที่จะสร้างแม่น้ำเพชร หรือว่าเรียกว่าสายน้ำเพชรนะให้เป็นสายน้ำเพชรที่มีความปลอดภัยยังไง ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคน Phetburi เนี่ยซึ่งมันเกี่ยวพันกับสายน้ำเนี่ยมันเกิดประโยชน์ได้ยังไง
แล้วก็เรือทะเลนะครับ แล้วจังหวัด Phetburi ยังมีโครงการพระราชดำริด้านต่างๆครับในจังหวัดนะครับ ส่งผลประกอบกับอาชีพด้านการเกษตรของเกษตรกรนะครับ พัฒนาและยึดหลักเศรษฐกิจ พอเพียงในการดำเนินชีวิตนะครับ
เรามี ป่าที่ได้รับการคุ้มครองและได้ยกระดับเป็นพื้นที่มรดกโลกแล้วนะครับ ในส่วนของพื้นที่กลางน้ำในส่วนภาคเกษตรเองเนี่ยการกระจายน้ำเองต้องยอมรับว่า ของจังหวัด Phetburi เองเนี่ย มีการกระจายน้ำได้ค่อนข้าง ครอบคลุมพื้นที่ค่อนข้างเยอะ เพียงแต่อาจจะมีบางพื้นที่ที่ทางชลประทานไม่สามารถที่จะส่งน้ำจากทางแก่งกระจานไปได้เนื่องจาก เรื่องของพื้นที่ของความลาดชันของพื้นที่นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นข้อจำกัดอยู่
เพราะฉะนั้น 20 ปีเนี่ยผมว่าคน Phetburi ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นระบบการศึกษาแนวใหม่ที่กำหนดในเป้าหมายเนี่ยผมว่าน่าจะสอดแทรกเรื่องการพัฒนาคนไปด้วย
เรามีสินค้าที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของจังหวัดเราหลาย ๆ ตัวเลย อย่างเช่น ผ้าไทยทรงดำหรือว่าสินค้าอื่น ๆ ครับ ซึ่งเราสามารถนำตัวของ Product นี้มาพัฒนาแล้วก็สร้างเป็น Product ของจังหวัดเราได้หรือไม่ในอันนี้นะครับ ก็ขอให้เอาไปพิจารณาในส่วนนี้ด้วยนะครับ